ระดับชั้นประถมศึกษา ชั้นสถานศึกษาระดับชั้นศึกษาครูก จังหวัดชลบุรี
ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็ได้เข้ามาทักทายเพื่อนๆที่นี่นะคะ เป็นงานมงคลสมรสของหลานสาวนะคะ นี่โรงแรมเลิศธานีจังหวัดสุพรรณบุรี คณะของครูก็เลยมาร่วมเป็นเกียรติให้กับหลานสาวนะคะ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ คุณครูจะพาเพื่อนๆมาร่วมชมบรรยากาศที่แสนอบอุ่นนะคะ มีความสวยงามกับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่มาร่วมแสดงความยินดี
เสร็จเรียบร้อยแล้วเรียนเชิญท่านได้ สู่พระประยูได้เลยนะครับ
ในงานพิธีมงคลสมรสของหลานทั้งคู่นะคะ ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ
วันนี้แม่เจ้าสาวสวย นี่แม่เจ้าสาวแม่เจ้าสาวสวยมาก
ขอเชิญทั้งคู่นะครับเชิญ คุณประพันธ์คงทำราช
ค่ะ ขณะนี้นะคะ เป็นพิธีรดน้ำสังหรือหลั่งน้ำพระพุทธมนต์เพื่อประสาทพรนะคะ เป็นพิธีที่สำคัญในงานมงคลสมรส ซึ่งทุกๆท่านก็จะได้รับชม เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและก็สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ทุกๆท่านคงมีความรู้สึกเดียวกับคุณครูนะคะ ว่าพิธีนี้สวยงามเหลือเกิน เมื่อเสร็จพิธีแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆมาสัมผัสกับบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่มีความสุขสวยงามอีกเช่นกันนะคะ เราจะมาร่วมกันถ่ายภาพเป็นที่ระลึกค่ะ บริเวณนี้ก็เช่นกันนะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยนะคะ
นางฟ้าน้อยค่ะ น่ารักมากเลยวันนี้ คุณครูดีใจมากเลยที่ได้มาร่วมกับหลานๆนะคะ วันนี้หลานๆทั้งนั้นเลยสวยๆค่ะ บาย บรรดาเครือญาติ
เพื่อนๆทุกท่านก็จะได้มาพบปะสังสรรค์เจอกันแล้วก็ทักทายกันนะคะ กับบริเวณตรงนี้ค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีกับใครคะ
วันนี้เรามางานน้องมดนะคะ ลูกสาวคนสวยของท่านผอ.สถิตกับคุณนายดุษณีนะคะ จงสมจิตค่ะ มาร่วมแสดงความยินดีในงานมงคลสมรสของเธอ
ยิ้มค่ะ
ด็อกเตอร์ทั้งคู่ค่ะด็อกเตอร์ทั้งคู่ค่ะค่ะ ฉลองมงคลสมรสที่นี่นะคะ บรรยากาศภายในงานเมื่อเช้าก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการรดน้ำแล้วก็รับไหว้นะคะ เป็นพิธีที่เสร็จสิ้นแล้ว ตอนนี้เราก็มาร่วมแสดงความยินดีในบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเวทีที่เราจะมีการจัดเลี้ยงกันตรงนี้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวก็มาร่วมงานกับคุณครูเลยนะคะ
เจ้าสาวนั้นเป็นคน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นธิดาของท่านผู้อำนวยการสถิต และคุณครูดุษณีจงสมจิต เข้ารับการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา ณสถานศึกษาอู่ทอง จังหวัดลพบุรี นี่คือการร้องเพลงสดของเจ้าสาวนะครับ ซึ่งตระกูลนี้เป็นครอบครัวที่ร้องเพลงเพราะ ระดับปริญญาโทพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และในระดับดุษฎีบัณฑิตปริญญาเอกพยาบาลดุษฎีบัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันนั้นเธอทำงานเป็นอาจารย์คณะพยาบาลศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ดร.ชลดาจงสมจิตครับเจ้าสาวของเรา และในโอกาสนี้เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองรับให้กับของให้กับ เจ้าสาวดร.ชลดาจงสมจิต และขอให้เจ้าบ่าวดร.ธีรเมธ มโนสิรินุกูลครับ กราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติ
ค่ะ ก่อนปิดคลิปนะคะ คุณครูก็จะมีคลิปสนุกๆนำเสนอกับเพื่อนๆของคุณแม่เจ้าสาวนะคะ คุณครูดุษณีจงสมจิตค่ะ เธอน่ารักในงานนี้
ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่เลิกรา การฉลองมงคลสมรสของน้องมดหลานสาวคนสวยของคุณครูก็เสร็จสิ้นลงไปแล้ว คุณครูก็จะขอจบคลิปก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยกันทุกคนนะคะ